สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ เจอแล้วนะครับ ท่านมีปัญหาเรื่องท้องผูกไหมครับ คนสูงวัยจะมีปัญหาท้องผูกทุกคนนะครับ เพราะว่ามีวาตะเป็นเจ้าเรือน ถ้าท้องไม่ร้อนนะครับ หลักการคือถ้าท้องไม่ร้อนเนี่ย มันจะไม่ปวดท้องถ่าย แค่นั้นเองครับ แผนไทยเขียนไว้ครับ คนท้องผูกเพราะท้องมันไม่ร้อน ถ้าท้องร้อนมันก็จะ ถ่ายท้องปวดถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น คนกินผักเนี่ยมันเย็น ยังไงมันก็ไม่ถ่ายมันไม่ได้ทำให้ปวดท้องถ่าย แต่ทำให้ถ่ายง่าย เพราะอุจจาระมันนิ่ม แต่ผักมันไม่ได้ทำให้ปวดท้องถ่ายนะครับ ถ้าที่ทำให้ปวดท้องถ่ายคือต้องเป็นความร้อนนะครับ ผมมีเทคนิคสอนให้2วิธีนะครับ วิธีที่1ก็คือใช้อุณหภูมิร้อน กินน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ก็ทำให้ปวดท้องถ่าย 2 ใช้ของธาตุร้อน ของธาตุร้อนก็คือมีอะไรบ้างครับ ที่มีธาตุไฟผสมครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม เปรี้ยวนี่มีธาตุไฟบวกธาตุน้ำเห็นไหมครับมีไฟอยู่ เผ็ดมีธาตุไฟบวกธาตุลมมีไฟอยู่ เค็มมีธาตุไฟบวกธาตุดิน 3 อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งกินเข้าไปทำให้ปวดท้องถ่ายกระตุ้นการถ่ายนะครับ ผมไปที่จีนรูมเมทผมเนี่ยปวดท้องผูกมาหลายวันแล้วนะครับ ผมให้กินน้ำร้อนกับพริกไทยนะครับ ตอนเช้าไม่ถ่ายนะครับ ถ้ากินข้าวเดี๋ยวมันท้องมันเย็นบอกไม่ต้องกินข้าวนะครับ พอตอนเที่ยงค่อยกินแบบนี้อีกแก้วหนึ่งแต่นี่แก้วใหญ่เลยครับพริกไทยเยอะเลย ได้ผลครับบ่ายสองถ่ายหมดไส้หมดพุงเลยครับ เห็นไหมครับ หลายคนกินของเผ็ดๆก็ท้องเสีย เพราะมันมีธาตุไฟครับ หรือกินของเค็มจัดๆก็ท้องเสียได้เหมือนกันครับ นะครับดังนั้นการคนท้องผูกเนี่ยไม่ยากครับ ก็คือจำไว้เทคนิคง่ายๆ ท้องต้องร้อนนะครับ ใช้อุณหภูมิร้อนก็ได้ข้อที่1ใช้อุณหภูมิร้อนก็ได้ ข้อที่2ใช้ของธาตุร้อน เผ็ดเปรี้ยวเค็ม แต่นี้เราก็ไปดูในอาหาร เห็นไหมครับ อาหารอะไรบ้างที่เผ็ดเปรี้ยวเค็ม ต้มยำครับ แกงเผ็ดครับ แกงส้มครับ พวกนี้ครบเลย <laughs> นะครับ ลองกินพวกนี้ก็จะปวดท้องถ่าย อีกนอกเหนือจาก เผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วนะครับ แต่มันเป็น กรอบคิดของหมอแผนจีนนะครับ คือพวกด่างจะไม่ปวดท้องถ่ายครับ เช่นอะไรบ้างครับ ที่ผสมน้ำปูนใส เช่นขนมเปียกปูน บะหมี่ นะครับ หรือผักที่รสขมมากๆ ว่ายาขมเนี่ยกินแล้วก็ปวดท้องถ่ายครับ นี่เป็นกรอบคิดหมอแผนจีนนะ ของหมอแผนไทยมีแค่2ประการเองครับ 1 อุณหภูมิร้อน 2 ธาตุร้อนนะครับ ถ้าแผนจีนบวกเพิ่มเข้าไปก็คือด่างครับ ของผมก็เป็นด่าง หวังว่าคงจะช่วยท่านได้มากนะครับ สวัสดีครับ